เอาละครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับขบวนพาเหรดโรงเรียนโชคชัยรังสิตของเราด้วยครับ เป็นเหล่าคทากรนะครับนะที่เป็นกองกลางนะครับนะเรียกว่าสวยงามทุกคนครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ซึ่งคทากรโรงเรียนนะคะประกอบไปด้วยเด็กหญิงสุขิตากาละภักดีค่ะ เด็กหญิงธรินธิดาคำพีสิริ เด็กหญิงคาร่ากัญญาพักไดเวสไตน์ เด็กหญิงสิริบุญเรืองและเด็กหญิงอชิริยาศรีวิชัยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคทากรค่ะ ตอนนี้เป็นการแสดงความสามารถนะคะของคทากรที่ซุ่มฝึกซ้อมกันทุกๆวันเลยค่ะ
เรามาดูกันครับว่าเราคทากรนะครับนะจะแสดงอะไรให้เราดูครับ
สวยงามมากค่ะ ตามมาด้วยวงดุริยางค์โรงเรียนค่ะฝึกซ้อมโดยคุณครูคงศักดิ์ภูลสวัสดิ์ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถนะคะในด้านดนตรี
ถูกต้องครับเรียกว่าขาดไม่ได้เลยนะครับในการแข่งขันกีฬาสีในทุกๆปีนะครับนะต้องประกอบไปด้วยเหล่าคทากรนะครับนะเราชีลีดเดอร์ชีลีดเดอร์และที่ขาดไม่ได้คือเสียงดนตรีไทยของเราครับ
ค่ะลำดับถัดไปค่ะผู้เชิญป้ายโรงเรียนค่ะเด็กหญิงอารยาสุขถาวรเด็กหญิงอาราเบลล่าสิริกรคัมบราวเวอร์ค่ะผู้เชิญสัญลักษณ์โรงเรียนเด็กหญิงพลอยวารีปิยวันโนค่ะและผู้เชิญธงโรงเรียนเด็กชายพัชระภูริตังสันโตค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
โอ้โหเรียกว่าแต่ละคนนะครับแต่งตัวกันมานี่จำแทบไม่ได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะสวยงามหล่อทุกคนเลย
สวยงามทุกคนสวยหล่อทุกคนครับ
ค่ะและสีแรกนะคะที่กำลังเคลื่อนขบวนเข้าสู่สนามได้แก่สีส้มค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับสีส้มด้วยครับ
ค่ะวันนี้นะคะสีส้มมาในทีมของ ส้มรู้อภัยมณีค่ะโดยแม่สีผู้ดูแลนะคะคือคุณครูธีรพงศ์ภูบุญลาภค่ะ
ครับและสีส้มนี้นะครับมาในธีมพระอภัยมณีนะครับซึ่งมีตัวละครมากมายนะครับและเนื้อเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับอาจจะได้เห็นพาเลทของสีชมพูไหมนะครับ
ค่ะ คทากรของสีส้มนะคะได้แก่เด็กหญิงชนิตานิติปัญญาธรรมเด็กหญิงบุญญาดาอุทิศเด็กหญิงนิรมนจื้อศรีแก้วเด็กหญิงสรัญญากาเบล่าเฮล เด็กหญิงพลอยสุดาชาวดีเด็กหญิงปันทสุดารุ่งจำรัดเด็กหญิงพิชยาดาทิธรรมานุวัฒน์เด็กหญิงทัชกรอัจกฤษเด็กหญิงรัฐาวยาแก้วการและเด็กหญิงณัฐฐานุชวันวัฒนาปัทมากุลค่ะ
และตอนนี้ครับครูก้อย เราคทากรของสีส้มกำลังทำการแสดงให้กับท่านประธานได้ชื่น
ของท่านสุนทรภู่นะคะมีความยาวถึง หกสิบสี่ ตอนและมีเนื้อหาที่สนุกสนานล้ำยุคมากในสมัยนั้นนะคะซึ่งแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์และความเป็นนักคิดนะคะมีคุณค่าทางวัฒนศิลป์นะคะและบทประพันธ์ที่ไพเราะที่สำคัญค่ะมีคติในเรื่องของครอบครัวและความแตกต่างและการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์กันค่ะ อภัยมณีค่ะ
และพระอภัยมณีก็
เดินออกมาโชว์ตัวหน่อยค่ะ
นี่
อันนี้เป็นในตอนที่ พระอภัยมณี
ได้หักอกนะครับผีเสื้อสมุทรนั่นเองนะครับนะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบายเราไปก่อนนะ
ค่ะขอบคุณนักแสดงค่ะ ค่ะถัดมาค่ะ
มีการแสดงละครด้วย และที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับนะผู้เชิญป้ายนะครับนะ ผู้นำเชียร์นะครับแต่นี่คือ
เด็กหญิงเบญญาภาค่ะ
เรากองเชียร์ตัวน้อย
ผู้เชิญป้ายนำเชียร์นะคะเด็กหญิงเบญญาภาโรจนสิริค่ะ สีส้มนะคะเกรียงไกรสีส้มทรงพลังค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเชียร์ลีดเดอร์สีส้มครับและที่ด้านหลังนะครับเราเชียร์ลีดเดอร์นั่นคือพระอภัยมณีอุ๊ยโทษทีครับนั่นคือสุนทรภู่นั่นเองนะครับนะซึ่งเข็นรถนั่นคือพระอภัยมณีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีป้ายรณรงค์ด้วยนะครับด้านหลังนี้ ความคนสวยเซ่อซ่าเขาต้องอยู่สีส้มกันทั้งนั้นนะครับนะโอ้โห
ค่ะ ค่ะตามด้วยกองทัพนักกีฬาสีส้มค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับขบวนพาเหรดสีส้ม ค่ะ นำโดยผู้เชิญป้ายสีค่ะเด็กหญิงวนิรดาพงษ์พัฒนาพานิชค่ะ ผู้เชิญธงเด็กชายกรภพเหล่าคุณรัตน์ค่ะ และคทากรนะคะ ได้แก่เด็กหญิงปานพิมพ์ปิยธรรมพิกุล เด็กหญิงธิดาพรมานพ เด็กหญิงภัคจิราสวัสดี เด็กหญิงพิชยานวลงาม เด็กหญิงชดานิชแก้วศรีวงศ์ เด็กหญิงเนตรารัตน์ภูแพร เด็กหญิงการพิชาถนอมแสง เด็กหญิงพัชรการสอนเครือ เด็กหญิงณัฐมน
คทากรสีชมพู เรียกว่าวันนี้บอกได้เลยครับว่ากรรมการนะครับหนักใจแน่นอนนะครูก้อยเพราะว่าเราขบวนพาเหรดริ้วขบวนต่างๆนะครับนะจัดเต็มจริงๆนะครับ
หนักใจค่ะ หนักใจแน่นอนค่ะ ใช่ค่ะ ทุกสีกินกันไม่ลงเลยค่ะ สวยทุกสีเลย
คทากรสีชมพูนะครับทำการแปรขบวนนะครับจะเกิดอะไรขึ้นอ้าวเดินลอดซุ้มมาแล้วนะครับสวยงามหมุนตัวอีกหนึ่งที่ ยิ้มแย้มสดใสน่ารักนะครับนะโยนคาถาขึ้นไปบนฟ้า
เก่งมากๆค่ะ
โอ้โหถ้าไม่มีการซ้อมที่เข้มข้นนะครับไม่เชื่อเลยก็ไม่น่าเชื่อครับนะว่าจะได้เห็นภาพสวยๆแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ คุณครูนนท์ทราบไหมคะ
นางสีขาวลงมาแล้วนะครับยังควงคทากรได้ด้วยพี่รักเจ้าเจ้าก็รู้ว่าพี่รักตัวพี่จะติดตามทุกแห่งหนต้องบุกน้ำลุยไฟก็จะทนขอเพียงพ้นเจอน้องนางยอดหทัยครับโอ้โหเรียกว่า
กรภพเราคุณรักค่ะ
นี่ผู้ถือป้ายนำเชียร์นะครับนะแต่งตัวสวยมากนะครับนะและที่ทำมัธยาอยู่แล้วนะครับนะเคารพท่านประธานนะครับนะเราเชียร์ลีดเดอร์ของเรานั่นเองขอเสียงปรบมือดังๆค้รับ
ค่ะ อันนี้เป็น ดรัมเมเยอร์ค่ะ อ่ามาแล ว มีกินนารีมีมโนรามาด้วยนะคะ
อ่าโอ้โห แต่งตัวสวยมากๆเลยนะครับนะถ้าเราสังเกตดีๆนะครับเขาไม่ได้เดินนะครับแต่นั่นคือการบิน
ค่ะพระสุทนมโนราตำนานรักแจ้งประจักษ์วรรณกรรมนำวิถีค่ะ
สีชมพูหวานเจี๊ยบนี่นะครับป้ายรณรงค์
ค่ะสืบสานนิทานพื้นบ้านนะคะ รู้
ชูขึ้นมาชูขึ้นมาสีชมพู
รู้แพ้รู้ชนะนะคะรู้อภัยค่ะ
ทิ้งสู้ๆนะครับแต่ทิ้งไม่ไก่ สีชมพูน่ารักที่สุดนะครับ
ตำแหน่งไม่ห่วงค่ะห่วงตำนานค่ะ
แสดงว่าวันนี้ไม่อยากได้ถ้วยนะครับผมก็อยากได้ตำนานอย่างเดียว
อยากมาสร้างตำนานกับสีชมพู ค่ะสีฟ้ามาในทีมวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ค่ะแม่สีผู้ดูแลนะคะคุณครูกมลวรรณสุพนัทค่ะนำขบวนโดยผู้เชิญป้ายสี เด็กหญิงอัชดาชัยเชษฐ์ค่ะ ผู้เชิญธงเด็กชายบุญยฤทธิ์อาปูค่ะ
บอกแล้วครับวันนี้ไม่มีสีไหนน้อยหน้านะครับแต่รวมถึงตอนนี้ที่ทุกท่านกำลังชื่นชมอยู่นี้คือสีฟ้านะครับผม
ค่ะและคทากรนะคะ ประกอบไปด้วยเด็กหญิงปุญญาตารัมมาอู เด็กหญิงกัญญศินีอัศวะพลภักดี เด็กหญิงคำพีรดาวรรณสิริ เด็กหญิงสุภาวดีนิยมผล เด็ก
น่าชื่นชมสมฤทัยโขนของไทยไร่รำเป็นอาจินทุกทุกถิ่นที่มีโขนมาแสดงโขนตัวน้อยรอยเคลื่อนเดือนนภาณภาพร่างฟ้าระยิบระยับประดับแสง
มารยาหยามเยื้องอย่างนางโขนแปลงในวันแข่งกีฬาสีที่โชคชัยโขนของเรา เจ้าตัวน้อยค่อยเยื้องกลายรำถวายเทพบนฟ้าพาสุขใส ขอประสบพบสุขพ้นทุกภัยขอโชคชัยพบสุขพ้นทุกเทิน
ขอโชคชัยพบสุข พ้นทุกข์ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ และขณะนี้นะครับนะเราคทากรสีฟ้านะครับก็ได้อยู่เบื้องหน้าพวกเราทุกคนแล้วครับ นะเรียกว่ามีการซุ่มซ้อมมาเนิ่นนานครับนะถึงจะได้ขนาดนี้ เราจะสังเกตได้นะครับนะครูก้อยว่าการแต่งกายนะครับของเรานะครับนะจะแตก หนุมานอ้าปากออกแล้ว โอ้โหมียักษ์ทศกัณฐ์ออกมาด้ว
ทศกัณฐ์นะคะกับนางสีดาค่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้แสดงค่ะ
ย โอ้เรียกว่านะครับปีนี้สีฟ้าเล่นใหญ่เลยครับครูก้อยมีทั้งฉากมีทั้งพลุนะครับนะและการแต่งกายแบบนี้นะครับเรียกว่า
ใช่ค่ะ
ต้องมีการฝึกซ้อมครับ
ค่ะการแสดงแบบนี้นะคะเรียกว่าโขนนั่นเองค่ะ ซึ่งโขนนะคะได้รับของไทยนะคะถือเป็นศิลปะชั้นสูงค่ะที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญา ทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของ
อ้าวแล้วเรียกว่าตอนนี้พระรามนะครับก็ทำการเกี้ยวนางสีดา เอาละครับใครจะชนะในศึกครั้งนี้ เอาแล้วมีเหล่าคทากรสีฟ้ามาช่วยนะครับ
ยื้อยุดกันอยู่ค่ะ
โอ้โหเรียกว่ามีความคิดสร้างสรรค์มากครับ
ทศกัณฐ์แพ้พ่ายไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่า นะครับโดยเหล่าคทากรมาช่วย
เป็นความ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ สมแล้วครับที่นะครับเป็น ปฐมป้ายนะครับวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันสุดท้ายแล้วด้วยนะครับในของการแข่งขันช้างชโยเกมนะครับ
ค่ะ ค่ะผู้เชิญป้ายรามเกียรติ์นะคะเด็กหญิงกัญญาพัฒน์เรืองสุวรรณเด็กหญิงระวีวรรณสุริสุรีวรรณค่ะ
กีฬาสีสัมพันธ์
และผู้นำป้ายนักกีฬานะคะผู้เชิญป้ายนักกีฬาเด็กหญิงวันใหม่ตรีประสิทธิ์พงศ์ค่ะ
ครับและที่เราทราบกันดีครับสีฟ้านะครับสำคัญเรื่องหนึ่งนะครับนะและมีอิทธิพลต่อความคิดของชาวไทยมากนะครับเป็นประวัติวรรณคดีที่พบได้นะครับนะว่าเป็นมหากาพย์เลยทีเดียว
ใช่ รวมทั้งยังสอดแทรกคุณธรรมในเรื่องของตัวละครค่ะที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมไทยด้วยมีคุณค่าหลายๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นศิลปกรรมนะคะได้รับการถ่ายทอดเรื่องราวผ่านจิตรกรรมฝาผนังนะคะณวัดพระศรีรัตนศาสดารามรวมถึงการแสดงโขนเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้รับชมกันไปค่ะ
ถูกต้องครับครูก้อยครูก้อยครับ
คุณครูแม่ศรีผู้ดูแลค่ะคุณครูสายดีสุขค่ะ นำโดยผู้เชิญป้ายสีเด็กหญิงนิชนันมลิเว ศฉัตรบุตร
ขอเสียงปรบมือให้กับสีแดงด้วยครับ
ค่ะและคทากรค่ะคทากรประกอบไปด้วยเด็กหญิงอริสาสุอ้อยเด็กหญิงณัฐพิชา สุขใจ เด็กหญิง ธัญนันท์ คณิตอัชยา
อีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญของไทยเลยนะครับนะ ก็เป็นตอนกำเนิดนะครับนะพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระ และขาดไม่ได้เลยของสังทองนั่นก็คือเงาะป่า
เงาะป่านั่นเองค่ะปรบมือดังๆเลยค่ะ
โอ้โห มีกระบองเหมือนลิงเลย
โอ้ ยเงาะป่ายิ้มหวานมาเลยเช้านี
เอ๊ะเขาจะวิ่ง้ไปไหนนะ
ถือเป็นสีสันนะคะ
เจ้าเงาะตาพองหัวหยิกยองรูปชั่วตัวดำ
หาไม่เจอหานางรจนาไม่เจอเอาใครดีน่ารักทุกคนเลย
หูตาตื่นทะลึ่งลุ่มล่ามลุ่มล่าม
ดังเทวดาท่านปั้นแต่ง
นางรจนามาแล้วขอเสียงปรบมือดัง
รจนามาแล้วค่ะขอเสียงปรบมือให้กับรจนาค่ะ
ๆรจนาอยู่นี่
พุทธพักหน้าทองผิวผ่องกายาโอมเสน่หาร้องไห้หา
กำลังไล่มนต์แล้วค่ะ
ผู้ชายเห็นชายทักหญิงรักเย็นดู
ไล่ให้เห็นร่างทองค่ะ
เพียงเธอสบตา แม้รถชายแต่เห็นเงาะเป็นทองเสียมาลัยเพื่อฝากชีวิต คงเป็นฟ้า
มาแล้วครับเงาะป่าได้ถอดรูปเรียบร้อยแล้วนะครับมาในหน้าตาที่รอเราครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ สังทองค่ะ วันนี้ถอดรูปแล้วรจนาพาสังทองมา สวัสดีท่านผู้บริหารนะคะ และ ผู้เชิญป้ายขบวนนะคะเด็กหญิงชนินทร์นะคะสัจธรรมค่ะ สวยงามกันทุกคนเลยค่ะ
ในป้ายเชียร์นะครับกีฬาสร้างไมตรีนะครับนะสามัคคีมีน้ำใจนะครับ
ชนะที่ยิ่งใหญ่คือน้ำใจนักกีฬาค่ะ
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับจากใจรจนาเพคะ
ยากเลย
ตัดสินใจยากเลยคือบอกเลยนะครับนะในกีฬาสีนะครับประถมตอนปลายวันนี้นะครับและที่ขาดไม่ได้เลยคือขบวนกองทัพนักกีฬา
คะแนน ใช่เลย
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับครับ
ค่ะวันนี้นะคะบอกเลยว่าคณะกรรมการ ตัดสินใจลำบากมากค่ะเพราะทุกสีสวยงามแล้วก็ มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ
นะครับเราขบวนกองทัพนักกีฬานะครับสามารถโบกไม้โบกมือได้นะครับ
แอบแลเห็นข้างหลังค่ะข้างหลังสีแดง
ใครเห็นข้างหลังมีอะไรครับคุณก้อย นั่นคือเซอร์ไพรส์หรือเปล่าครับ
เซอร์ไพรส์ค่ะไม่รู้เลยว่าวันนี้จะมีแสดงโชว์ด้วย
เอ๊ะ ไม่น่าจะใช่ประถมศึกษาปีที่สี่ห้าและหกนะครับเพราะว่า
รวมกันค่ะใช่
หน้าตาเขาและอายุน่าจะ
เกินแล้วค่ะ
เกินแล้วครับเออเป็นเด็กซ้ำชั้นหรือเปล่านะ
อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์นะคะบอกเลยว่า
โอ้โห